พี่อยากให้กายกลับไปอยู่ในโลกของกาย พี่เห็นกายมีความสุขแบบเนี้ยพี่ก็ดีใจ
พี่รู้บ้างไหม ผมไม่ดีใจเลย โลกของผมอะที่มันไม่มีพี่ แม่งแย่มากๆเลยนะเว้ย ตอนแรก ผมก็คิดว่าผมโอเค ผมคิดว่าผมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ กลับไปชอบวาน กลับไปมีโลกเป็นของตัวเอง แต่ทั้งที่วาน ให้ในสิ่งที่ผมต้องการได้ทุกอย่าง ทั้งเวลา ทั้งใส่ใจ แต่พี่รู้ปะ แม่งไม่พอสำหรับผมเลย พอผมไม่มีพี่ ชีวิตผมแม่งไม่มีความสุขเลยนะเว้ย และอีกอย่าง พี่แม่งทำให้ผมเป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะผมอยู่ไม่ได้ ไม่มีพี่ พี่กลับมาอยู่ข้างๆผมอีกสักครั้งได้ไหม